สาม หุ้นปันผลชั้นนำที่ควรซื้อในเดือนพฤศจิกายน ประเด็นสำคัญ เชฟรอน ดำเนินธุรกิจในภาคพลังงาน ซึ่งมีความผันผวนสูง แต่ก็สามารถเพิ่มเงินปันผลต่อเนื่องได้ถึง สามสิบแปด ปี โคคาโคล่า เป็น Dividend King และราคาหุ้นในตอนนี้ถือว่าเหมาะสม เรียลตี้อินคัม เป็นหุ้นปันผลสูงแบบเต่า ที่มีประวัติการเติบโตของเงินปันผลช้า แต่มั่นคง ยาวนาน สาม ทศวรรษ เมื่อเดือนพฤศจิกายนเริ่มต้นขึ้น คุณอาจกำลังมองหาหุ้นปันผลที่น่าเชื่อถือบนวอลล์สตรีท หุ้นที่น่าสนใจได้แก่ เชฟรอน โคคาโคล่า และเรียลตี้อินคัม พวกเขาล้วนมีอัตราผลตอบแทนจากเงินปันผลสูง และระยะเวลาการจ่ายเงินปันผลต่อเนื่อง ต่ำสุดก็ยังยาวนานถึง สามสิบ ปี มาดูรายละเอียดของหุ้นแต่ละตัวกัน หุ้นตัวที่หนึ่ง เชฟรอน ออกแบบมาเพื่อให้รางวัลคุณในทุกวัฏจักรพลังงาน การที่เชฟรอนสามารถเพิ่มเงินปันผลต่อเนื่อง สามสิบแปด ปีนั้น ถือว่าน่าประทับใจเป็นพิเศษ เพราะบริษัทดำเนินธุรกิจในภาคพลังงาน ราคาน้ำมันและก๊าซธรรมชาติมีความผันผวนสูง ซึ่งส่งผลให้ยอดขายและกำไรของบริษัทพลังงานผันผวนตามไปด้วย และเชฟรอนก็ไม่ต่างจากธุรกิจพลังงานอื่นๆ อย่างไรก็ตาม เชฟรอนสามารถรับมือความผันผวนได้ดีกว่าบริษัทอื่นๆ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะบริษัทใช้โมเดลแบบบูรณาการ ซึ่งครอบคลุมทั้งอัพสตรีม การผลิตพลังงาน มิดสตรีม ท่อส่งและระบบขนส่ง ดาวน์สตรีม การผลิตเคมีภัณฑ์และการกลั่นน้ำมัน การกระจายการลงทุนในหลายส่วนของอุตสาหกรรม ช่วยลดความผันผวนที่เกิดขึ้น แต่เหนือสิ่งอื่นใด เชฟรอน มีงบดุลที่แข็งแกร่งมาก อัตราหนี้สินต่อทุนอยู่ราว ศูนย์จุดสอง ซึ่งถือว่าต่ำมาก ทำให้บริษัทสามารถกู้ยืมได้ในช่วงที่ราคาพลังงานตก เพื่อสนับสนุนธุรกิจและเงินปันผล และเมื่อพลังงานฟื้นตัว บริษัทก็สามารถลดภาระหนี้ลงได้ตามปกติ อัตราผลตอบแทนเงินปันผลของเชฟรอนอยู่ที่ สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่าตลาดโดยรวม หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ และสูงกว่าหุ้นพลังงานเฉลี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ นับว่าเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับนักลงทุนสายอนุรักษ์นิยมที่ต้องการเพิ่มการลงทุนในพลังงาน ลงในพอร์ตหุ้นปันผลของตน หุ้นตัวที่สอง โคคาโคล่า Dividend King ที่ราคาหุ้นน่าสนใจ โคคาโคล่าถือเป็น Dividend King ซึ่งหมายความว่าบริษัทสามารถเพิ่มเงินปันผลต่อเนื่องมากกว่า ห้าสิบ ปี นี่เป็นสัญลักษณ์ของความมั่นคง และความสามารถในการสร้างรายได้แบบต่อเนื่อง แม้ว่าการเติบโตของโคคาโคล่าจะไม่ได้รวดเร็วเท่าบริษัทเทคโนโลยีบางแห่ง แต่ธุรกิจมีความยั่งยืน และทนต่อภาวะเศรษฐกิจถดถอยได้ดี เนื่องจากผู้คนยังคงซื้อเครื่องดื่ม ไม่ว่าจะในช่วงเศรษฐกิจดีหรือไม่ดี นอกจากนี้ราคาหุ้นโคคาโคล่าตอนนี้ถือว่าสมเหตุสมผลและไม่แพงเกินไป ทำให้เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับนักลงทุนสายเน้นเงินปันผลที่ต้องการทั้งความมั่นคงและผลตอบแทนต่อเนื่อง หุ้นตัวที่สามนะครับ เรียลตี้อินคัม หุ้นปันผลสูงแบบเต่า เรียลตี้อินคัม เป็นหุ้นที่มีอัตราผลตอบแทนเงินปันผลสูง และมีประวัติการเพิ่มเงินปันผลต่อเนื่องมากกว่า สามสิบ ปี บริษัทเน้นการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เชิงพาณิชย์ และมีรายได้จากค่าเช่าที่มั่นคง แม้ว่าเรียลตี้อินคัมจะเติบโตช้า แต่แนวทางช้าแต่มั่นคง ทำให้เป็นหุ้นที่เหมาะสำหรับนักลงทุนที่เน้นสร้างรายได้ประจำจากเงินปันผลแบบยาวๆ นักลงทุนสามารถพึ่งพาเงินปันผลของเรียลตี้อินคัมได้ในระยะยาว และยังช่วยเพิ่มความเสถียรให้กับพอร์ตของคุณ สรุปครับ หุ้นทั้งสามตัวนี้ล้วนเป็นบริษัทผู้นำในอุตสาหกรรม มีอัตราผลตอบแทนเงินปันผลที่น่าสนใจ และเมื่อเดือนใหม่เริ่มต้น การให้เวลาในการศึกษาพวกเขาอาจทำให้อย่างน้อยหนึ่งตัวกลายเป็นส่วนหนึ่งของพอร์ตคุณก่อนสิ้นเดือนพฤศจิกายน